วันนี้มาพบกับติมตัง family น้องตังกำลังระบายสีปูนปั้นอยู่ค่ะตอนนี้ ระบายรูปอะไรอยู่คะน้องตัง
ใบนี้
ระบายหมีอยู่นะคะ น้องตังมีตัวอะไรมั่ง
มี เป็ด
มีเป็ดแล้วก็
มีกบ
มีกบ
ก็มีกบลิเก้
กบร้องไงคะ
ออม
เป็ดร้องไง
กากา
<laughs> โอ้โหเก้าเก้าเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานน้องตังกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้น้องตังกำลังลงสีเขียวอยู่นะคะ ทุกคน นี่ระบายอีซ้ายด้วย
ให้มันแห้งก่อน
ให้มันแห้งก่อนโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเบื่อมือเดี๋ยวอีวาอยู่
ขนาดนี้น้องตังกำลังระบายหน้าหมีอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง โอ้โห หน้าหมีจมูกหมีตาหมีเป็นสีเขียวไปทั้งตัวแล้วครับท่านผู้ชม
ก็มี
ขนาดนี้น้องตังตั้งใจระบายมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ดูท่าระบายดิ
อีหยังไม่ต้อง
โอ้โห ดูน้องตัง
ถ่าย
ดูน้องตัง ตั้งใจที่หนึ่งเลยดู โอ้โหหมีเขียวนะครับ ตัวนี้ชื่อมดเขียวไปแล้วครับ
แต่นะก็ต้องไปสีเขียวใช่ไหมเพราะว่ากบเป็นสีเขียวใช่ไหม
หมีเขียวไปทั้งตัวแล้ว
พวกกบมันเป็นสีเขียว
หมีเขียวไปทั้งตัวแล้วครับ ท่านผู้ชมขนาดนี้
ที่บอกว่าถ่าย
อ้าวมาถ่ายน้องไง
ไม่เห็นอยู่
หมีเขียวไปทั้งตัวแล้วครับ ท่านผู้ชมขนาดนี้ ทำไมเราไม่เปลี่ยนสีมั่งล่ะคะท่านผู้ชม
ขอบ้างค่ะ
คลิปนี้ถ่ายแบบเรียวๆธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม เสร็จหรือยังคะท่านผู้ชมจะรอดูแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นอย่างไงมั่งเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ไหนดูซิมันออกมาสวยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเปื้อนมือ
โอ้โห หมีเขียวเท้าน้ำเงินนะคะ ท่านผู้ชมขนาดนี้ หมีเขียวเท้าน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะนับเวลาดีไหมคะ
ดีค่ะ
เอาเวลากี่นาทีดีคะ
10 โมงที
10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีปุ่มนะคะ ใครเป็นผู้ชนะจะได้รางวัลนะคะ
เย้
ใครออกมาสวยที่สุด เดี๋ยวผู้ชมจะคอมเมนต์มานะคะ
ได้รับรางวัลนะคะทุก
ว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่าง
คอมเมนต์มาได้
น้องติม น้องตัง
ไอ้วะ
5813รอบนี้ออก76เราเอาลงมาออกแก67ลงมาออก76แก
น้องตังสู้สู้น้องติมสู้สู้น้องตังสู้สู้
นี่นะ ก็ผม
น้องติมสู้สู้
ต้องสู้ใครทั้งนั้นแหละ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะว่าของน้องติมเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้น้องติมกำลังตั้งใจระบายอย่างพิถีพิถันและออกมาอย่างสวยงามนะคะตอนนี้ระบายตัวอะไรอยู่คะ
ตัวกบอบอบ
กบอบอบแล้วมีตัวอะไรคะของน้องติม
มีในกระเป๋ามี
ตัวนี้ไดโนเสาร์
เดี๋ยวก็
ตัวนี้ลิง
ดิง
อูรังอูตังนะคะท่านผู้ชม
ลูกไปใส่ถุงอ๋อนี่เกขาว
อ้าวเวลาเราจะเริ่มนับ1ถึงเท่าไหร่ดีนะ
20 โมง
เราจะจับเวลาแล้วครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ
เอาไม่เอ็มให้เหรอ
เสร็จไปถึงไหนแล้วคะ โอ้ย
มันไม่ได้ถึงไหนเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูของน้องตังใกล้ๆก่อนนะคะเหมือนจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้โหหมีเขียวนะคะตอนนี้เท้าเป็นสีอะไรเนี่ยเท้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ มันจะออกมาเสร็จสมบูรณ์หรือยังคะน้องตังขา
เมื่อกี้พอแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูของพี่ติมนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ได้ตรงไหนนะคะขอดูหน่อยค่ะ
ค่ะได้ตรงนี้แหละ
โอ้โห ตรงตูดกบ <laughs> กบเป็นสีเขียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขียวทั้งตัวไหมคะ
เขียวหมดเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่มีสีตาม
อ๋อต้องมีสีดำด้วยนะคะนี่ไงเดี๋ยวมายืมของน้องตังก็ได้น้องตังมีสีดำ
หนูเราเลือกอันนี้เฉยๆเลยนี่ไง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 
เออเดี๋ยวให้พี่ติมยืมนะ เป็นพี่น้องกันต้องแบ่งกันนะคะ
อีนั่นก็แปลกเหมือนกันเลย
โอเคจับมือแบ่งกันพี่น้องรักกันแล้วค่ะ
เอาสองรอบเลยมั้ง
นี่กลัวอะไรเนี่ย
โอ้โหดูท่าซากินะทำไม เดี๋ยวเรามาดูตอนจบว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
โอ้โห
แต่ โอ้โห มีน้องตังเสร็จแล้วค่ะ
มีหู ลืมไปเลยลืมไปเลย
<laughs> ลืมตรงไหนอีกล่ะคะ
กูมัน
ตูดมัน
กูไหลมา
<laughs> ตูดใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม ขณะนี้หมีน้องตังได้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ออกมา
โอ้ยังเลยเหรอข้างหน้าอีก
ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นสีเขียวทั้งตัวมีขาน้ำเงิน ใช่หรือเปล่าคะ
มั่วไหมนะ
<laughs> แต่แต่แต่มันบอกแต่แต่แต่และเสร็จสมบูรณ์ ต่อไปเราจะไปดูของพี่ติมนะคะ ที่ตั้งใจวาดมากระบายมาก ต่อไปเราจะมาดูผลงานของพี่ติมมั่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เหมือนจะเสร็จไปครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ถึงส่วนไหนแล้วคะ
นี่ค่ะถึงส่วนนี้แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
มันจะต้องออกมาสวยสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ต่อไปน้องตังกำลังระบาย รูปอะไรอยู่คะ ตัวอะไรคะที่ระบายค่ะ
ลูกเป็ด
เป็ดเหรอคะ เป็ดร้องไงคะ
กักเป็ด
กลับกลับกลับ <laughs> ไม่มีสีเหลืองนะคะ น้องตังเลยระบายเป็ดเป็นสีน้ำเงินค่ะ ขนาดนี้ของพี่ติมเสร็จไปถึงไหนแล้วคะ
นี่ ถึงขาแล้วค่ะถึงขาแล้ว
ไหนดูสิคะหันมาให้ดู โอ้โห สวยมากเลย
ถึงขาแล้วลงกระบายขาเลย
คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องติมน้องตังด้วยนะคะ บ๊ายบาย